วัดศรีชุมครับผม
กินไปเถอะ
พอเดี๋ยวพวก
ผมทั้งตัว ผมได้แค่นี้เองอ่ะ
ไม่แบ่ง
โอ้มันแบบกรุบกริบกรุบกริบ
ไม่แบ่ง ถ้าอยากไปอลังการต้องไปที่พัด
นี่ล่มโตโยต้าแถมมานะเนี่ย
อ๋อ
แม่งแถมโคตรกากเลย
สมมติ
เขาให้ เขาก็แถมไม่ให้แล้ว
ฮะ
ที่เขาแถมโล่เวลารถเสียจะได้จอด
แม่
ได้นานหน่อยจะมีลมกลางดูอะไร
ใช่ มึงแถมอย่างงี้แถมเลย บอกนี่เราแถมให้20 รายการนะคะ
นับตั้งแต่อะไร
ผม
จุกยางด้วย
เออ
ไทยอ่ะเลยยูวี
แต่ของมึงต้องให้ป่าวะ
จุกยางด้วยอ่ะ
เออ
โคตรจีนตรงวันเนี่ย
ตัดขาแล้ว พี่ก๊อตเล่าประวัติเสือให้ฟังหน่อย
เสือเล็กกระสาด
เอา
ไอ้สาดเล็กกระเสือ
เออ
เขาเพิ่งถ่ายจากพระสิพี่ถ่ายแล้ว
หมดแล้วเหรอ
สุโขทัยที่เรารัก วิวสวย พระ งามสถานที่ดี อากาศแล้ว
ทำไมงั้นก็แค่ ขับรถวนพอแล้วเพราะว่าถ้ามีเวลาไปนั่งรถรางอ่ะเขาจะอธิบายให้ฟังข้างใน
อีกนี้ที่แบบอยากทราบประวัติ
เอออันนี้คืออะไรเขาน่าจะตั้งป้ายหน่อยเนอะ
อ๋อ
ก็เขียนไว้ข้างหน้านี้เหรอ
ข้างหน้านู้น
ข้างหน้ามีป้ายไง
วัดเนี้ยเวลาที่เขาออกศึกอ่ะเขาจะพาทหารมาอยู่ตรงนี้
ครับ
เสร็จแล้วอ่ะเวลา ด้านหลังอ่ะจะมีปกติจะมีทางที่จะอ้อมมันจะเป็นเล็กๆอ่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาปิดเพราะว่าการเด็กขึ้นไปแล้วก็จะมีคนแอบไปแล้วก็แบบเหมือนเวลาที่เขามาแบบเหมือนเตรียมที่จะออกรบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบเหมือนคนพูดมาข้างหลังพระน่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นคนนั่นแหละแต่ว่า
อ๋อเคยได้ยินอยู่ที่บอกว่าเอ้ยเจ้าจงในนี่
แบบ
เขิม
อารมณ์เหมือน วิทยาใช่ป่ะเออ พระพูดได้ให้
ที่สำหรับอ้อมไปอยู่ข้างหลังซึ่งแบบทหารบางทีเขาไม่รู้เขาบอกโอ้ยแบบมีกำลังใจอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบมีอะไรที่จะแบบได้รับชัยชนะ ชื่อ
ลบแล้วชนะกลับมา
วัด พระอัจนะอะไรนะวัจนะหรืออัจนะอะไรที่แบบเกี่ยวกับวาจาเกี่ยวกับคำพูด นั่นแหละเป็นเวลาเขาจะรวมพลที่วัดนี้ อะไรแบบนี้
อินกับต้นไม้
คร่าวๆสั้นๆ
อืม นี่ ได้เก็บความรู้ไปอีกหนึ่งเรื่องครับ
แต่ถ้ายังร้อน
ขนลุกขนชัน
ก็
บอกเลยนะ ถ้าไม่พี่บีไม่มาด้วยเนี่ย ไม่เห็นผมเดินแถวนี้หรอกพี่
ปวดขี้แล้วอ่ะ
ร้อนสะใจ
จริงๆ แต่ดีนะเมื่อเช้าผมวิ่งยัง
ห้องน้ำเหรอข้างนอกมี
เมื่อเช้าไปวิ่งโรงเรียนถือว่าเย็นอยู่นะพี่
อืม
ก็ได้อยู่
อืม
แล้วเดี๋ยวเราไปไหนต่อ
กลับสิ
กลับแล้วก็ไปของละแหละ
ฮะ
กลับแล้วก็ไปของละแหละ
คลองลานคือ
น้ำตก
เดี๋ยวพาอ้อม
เข้าที่พักเหรอ
อ้อมรอบรอบเมืองเก่า
ใช่
อ่ะ
รอบนึง
กี่ชั่วโมง
ครับ
เออไปทางไหนก็ไปทางนั้นแล้วกัน
สอง
โอเค เดี๋ยวจะพาทุกท่าน วนรอบเมืองเก่านะครับ
ยังไม่ต้องเข้า เก็บไว้คราวหน้า จะนั่งรถราง
นั่นเลยที่กำลังคิดอยู่ จะหาก็ไม่รู้ ฮะ
ตรงไม่ห้องน้ำ
ไปบ้านที่พี่วันทำไม
เราตรงไปแล้วเรา
ห้องน้ำตรงนี้
พี่บอย ลายเซ็นจระเข้
อ่า
นี่มาถ่ายมาถ่ายมาถ่าย
เจอจระเข้แล้วใช่ไหม
เออ
ดีแล้ว
ไม่เป็นไร
ดูดูเดี๋ยวพี่ก็เซ็นใหม่
ยัง
วันที่ใหม่เลยเนาะ
นี่ จ้ะ อ๋อ นี่อันนี้ของพี่เล็กอีกอันหนึ่ง
คนคิดไอเดียนี้เป็นคนคิดที่ดีมากเลยนะ จริงพี่
<laughs> ให้สนุกกันเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
มีสีสันมากขึ้นเลยอ่ะแบบ
สวยเลยนะเนี่ย
ว้าวอ่ะ
พี่เขา ไอ้นี่สวยด้วย
เออไม่ใช่แค่ปั๊มอย่างเดียวอ่ะ
เขียนเลขสวย
สุดยอดอ่ะ
นะ
เป็นทุกอุทยานเลยจะดีมากเลยครับ
น่าจะมีไหม
ครับ
แต่ของใครของพี่บี ปั๊มแล้ว
มาแล้วครับที่นี่ลายเซ็นจระเข้
นี่
เย้สุดยอด
นี่นี่นี่
นี่เหรอ เถาวัลย์เปรียง นี่มันด้านหลังนี่ โอ้
มีคนเหนือเรื่องของ เอามา
โอ้ ฮะ
พกมาอย่างเดียว
โหมะละกอลูกใหญ่เนาะ
บอยอ๋อ
โอ้
คอลูก3 โลมั้งอ่ะ
ไหน
เขากอเขาลูก3 โลมั้งอ่ะ
ไหน โอ้ใหญ่จริง ขาดจากโลกภายนอก
จริงเหรอ
จริง
ไป มาดูพาชมห้อง อะไรนะ
ไปกินข้าวกันเถอะ
ของ ยุคใหม่โหเป็นไงครับ
เดี๋ยวกินโชว์ให้นี่อะไรนะพริกหนุ่ม ก็นั่นแหละของปลา
ดูสะอาดสะอ้าน ที่นี่
ไม่เคยกินนะปลาสวายเป็นไงไม่รู้
นอนได้ 3คน
ไม่รู้เหมือนกันอะ
มีตู้ด้วยนะครับ มีตู้เสื้อผ้าให้ มีห้องน้ำใหญ่สร้างเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย มีกระติกน้ำร้อนให้ มีแชนเกเลีย
เออที่ตาอุทยานแบบไม่ได้โง่นะพี่เฮ้ยเขากินขนมปัง
ไอเดือนหล่นลงไปไม่เหลือนี่
เขากินขนมปัง
ไอเดือนตาวแรงกว่า จัด
เดินไม่ดี ตากล้องเมื่อยเลยตากล้องหลังไม่ดี
จะหยุดทำไม
เฮ้ย
จริงๆเรามานั่งอาบน้ำตรงนี้ก็ได้นะ
ก็พอแล้วพี่จริงเนี่ยน้ำตกแค่นี้แหละ
พี่นึกได้แล้วเพลงขอยบ๊อบอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
อะไรวะพี่ปี เพลงนี้แม่งโคตรดังเลยนะใช่ป่ะเออ วิ่งมอส โอ้โห
แล้วก็นึกว่ารู้แล้ว
บ้านใครไม่มีเทปนี่โดนเพื่อนล้อตายเลย
ของพี่มอส
เพลงนานนานน้องแม่ เพลงรัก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 
7:43ครับทางลงน้ำตกคลองลาน เช้านี้ที่คลองลาน โอ้
มาสวยสวยเอาลงไปลงไปเอาลงไปข้างหนึ่งเอาขาขึ้นมาแล้วพ้อยขา นี่
เฮ้ยปิดก่อนเดี๋ยวไม่ผ่านช่อง YouTube
ใช่เดี๋ยวโดนแบนนะครับ
เออ
เดี๋ยวผมโดนแบนเดี๋ยวผมติดเหลือง
ติดเหลืองขี้อะดิ
แนะนำนะครับน้ำตกคลองลานอีกหนึ่งที่
แล้วใครจะ
สถานที่ท่องเที่ยวใหม่
พี่
เปิดเมื่อวานนี่เอง
พูดไปเมื่อวานเลยเหรอ
เออเปิดเมื่อวาน
ช่องนี้โดนปิดและโกหก
ถ้าฝนเยอะกินเยอะ
ดูสิเฮ้ยดูมีสภาพอยู่คนเดียวนี่เธอเป็นคนแก่เลยอะไรวะ
เออ
ไปไป
เจอ
ไปไป
เอาอยู่เลยเขาหน่อ
Before and after
เขานอกเป็นเหตุสังเกตได้
เครื่องดื่มมากินได้
นักท่องเที่ยวโปรดทราบห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าสถานที่ รถที่เขาได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาไปทิ้งขยะกันข้างในไงพี่
รถสปอร์ต
พี่ว่าฝนต้องเอาเอ็มเมลอะทา เดี๋ยวตอนนั่งรถอะตอนอาบน้ำแต่งตัวเอาเอ็มเมลทาเลย แล้วพอเวลา
มันมี
พอเวลาไปนั่งกับพื้นเกาะนะมันจะ
เดี๋ยว
ว่า
มันมียาที่ทำที่หยุดกล้ามเนื้อฉับพลันหยุดตัวภายในครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวแวะร้านขายยาเดี๋ยวแนะนำให้ รองช้ำเอ็นน้อยเอ็นใหญ่เม็ดเดียวรู้เรื่อง
เอ็นเปื่อยเอ็นเปื่อยเอ็นสด
โอ้ยอยากกินไม่เอา
มันเป็นเจล มันเป็นยาเม็ดเจลนะคล้ายๆอะไรคล้ายๆเรียกอะไรออยอ่ะ คล้ายๆเม็ดออยอ่ะ
ถ้าเกิดกินยาเม็ดนี่
คล้าย
เล็กเลยละลางานเลย
เห็นเม็ดออยป่ะไม่เห็นเม็ดออยป่ะ คล้ายๆเม็ดออย ไม่ใช่ยาเพศว่าเม็ดก้อย
ไม่เอาเขาไม่อยากกินยาเขาไปเอาไปทาเฉย
แต่อันนี้เฉียบพลันเอาอยู่เลย
นั่นแหละบอกเล็กลางานเลย
บางคนนี่ หล่นลงน้ำไม่เรื่องเลย
ว้าว
bye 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 bye
มาผิดทางครับ นี่จุดชมวิวตรงนี้ มีที่นึงไว้ถ่ายรูปนกครับ เป็นอันนี้นะจริงๆแล้วนะครับนี่ไปทางหนึ่ง
ถ้าฝนเยอะกินเยอะ
ดูสิเฮ้ยดูมีสภาพอยู่คนเดียวนี่เธอเป็นคนแก่เลยอะไรวะ
เออ
ไปไป
เจอ
ไปไป
เอาอยู่เลยเขาหน่อ
Before and after
เขานอกเป็นเหตุสังเกตได้
เครื่องดื่มมากินได้
นักท่องเที่ยวโปรดทราบห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าสถานที่ รถที่เขาได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาไปทิ้งขยะกันข้างในไงพี่
รถสปอร์ต
พี่ว่าฝนต้องเอาเอ็มเมลอะทา เดี๋ยวตอนนั่งรถอะตอนอาบน้ำแต่งตัวเอาเอ็มเมลทาเลย แล้วพอเวลา
มันมี
พอเวลาไปนั่งกับพื้นเกาะนะมันจะ
เดี๋ยว
ว่า
มันมียาที่ทำที่หยุดกล้ามเนื้อฉับพลันหยุดตัวภายในครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวแวะร้านขายยาเดี๋ยวแนะนำให้ รองช้ำเอ็นน้อยเอ็นใหญ่เม็ดเดียวรู้เรื่อง
เอ็นเปื่อย
โอ้ยากินเหรอคะ
เอ็นเปื่อยเอ็นสด
กิน
โอ้ยากินไม่เอา
มันเป็นเจล มันเป็นยาเม็ดเจลนะคล้ายๆอะไรคล้ายๆเรียกอะไรออยอ่ะ คล้ายๆเม็ดออยอ่ะ เฮ้ย
ถ้าเกิดกินยาเม็ดนี่
คล้ายๆเห็นเม็ดออยป่ะไม่เห็นเม็ดออยป่ะ
บอกพี่เล็กเลยละลางานเลย อ่า
คล้ายๆเม็ดออย ไม่ใช่ยาเพศว่าเม็ดเท่าอีก้อย
ไม่เอาเขาไม่อยากกินยาเขาไปเอามาทาเฉย
แต่อันนี้เฉียบพลันเอาอยู่เลย
นั่นแหละบอกพี่เล็กลางานเลย
บางคนนี่ หล่นลงน้ำไม่เรื่องเนี่ย
ว้าว
บายบายบายเบอร์บายบาย
มาผิดทางครับ นี่จุดชมวิวตรงนี้มีที่ไว้ถ่ายรูปนะครับ เป็นอันนี้นะจริงๆแล้วนะครับนี่ไปทางหนึ่ง ถึงแล้วน้ำตกคลองลาน น้ำน้อยๆนะครับที่นี่น้ำน้อย เทพบุตรในตำนาน ออมนอ
ดูขาดิ
เดี๋ยวดูตากล้องครับ
ได้แล้วผมไม่ได้
ก็ไปอยู่กับไม้แล้วก็ บอยบอย
ไป
เดี๋ยว คนอยากถ่ายน้ำตกมาเดินไปแหม นะ ขอให้ไปดู
เดี๋ยว
ก่อน ดูถ่ายรูปเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เช็คก่อนเช็ค
เดี๋ยวใครจะขึ้นมาเนี่ย
เอาขาได้แล้ว มึงอย่าเพิ่งแตะมึงอย่าเพิ่งแตะ เยอะไป
ไปยัง
รับมองนี่มองนี่มองกล้องนี้
ไปยัง
รับ
จ๊อบจ๊อบมานี่ สวยสวยสวย
เอาตกเต็มเต็มโอ้โหติดพิกัดนั่นหนึ่งหนึ่งสองสาม เอียงข้างเอียงข้าง
ใช่
โอเค โอเค โอ้ย
เรามุก
ไม่งัวพี่บอลใช่ไหม
ตรง
เยโด
อันนี้สวยพี่บอส
สีเล็กจัง
ไหนเด้ไหนเด้
สีเล็กจังมากเลย เยโด
อ๋อ
เก็บมาตอนเพื่อนนั่นแหละ
หลังตรงอย่าหลังข้ามหลังตรงหลังตรงอย่าหลังข้าม
กระมิดตูดไว้
เอียงมาหา เอียงตัวมาหา เอ๊ะ เดียว แดดไม่ได้หน้าไปหน้าหลังตกแล้ว โอ้ย เอาไปถ่าย แล้วเบื่อ ถ่ายแล้วเหรอ ยัง จะเรียกมาเหรอ
เดินออกมานี่ร้อนเลยนะอยู่ตรงใต้ตกเย็นเย็น นี่แถวนี้นี่นี่ก็เล่นได้เนี่ย มันต้องเล่นประมาณนี้ ใครไม่เล่นเลยเดี๋ยวผมนั่งเฝ้าให้
ยังไง
อะไร
สั่งได้เหรอ
ดูก่อน น้ำเย็น ตัวนี้น่ารักอ่ะ
ไม่มี
นอนเป็นพัก เขาพี่นาย
เฮ้ย
ตกบันได
มันแน่นอนดิ
เอาเก็บสองข้างนี่เลย
ไม่ใช่นายนภัสนะ
นายเอกตลก comedy ใช่ป่ะ
อยาก
ว่าแล้วเชียร์
บอกว่า อยากตัดเลย
จะดีอยู่แล้วเชียว
น้ำย่อย
เนี่ย
เออ
น้ำหมด
จะดีอยู่แล้วเชียว
เนี่ยจริงนะถ้าไม่มีต้นไม้ต้นนี้นะถัดก็จะสวยนะ
ใช่
แต่น้ำตกน้อยเป็นน้ำน้อยไปหน่อยวันนี้
เป็นเส้นเป็นเส้น แล้วมันเฟิร์ม ก็ได้
ไปไป
ไหลปะ
เดี๋ยวเผื่อไปช่องเย็นต่อ ขึ้นไป
เออใช่
ภูสวรรค์เหรอ
ไม่ ทาดิพี่
เฮ้ย ดูไปดู ดูแลเมียเลย
เด็กโหยเด็กโหย
ไป
ไปกรอบ
น่ากินไปครับทุกอย่างเลยเวนนะงานเข้า
นี่ครับมีอาหารเช้า จะมาตั้งประมาณสัก 8:20นี่กำลังตั้งอยู่
เอาอย่างละกล่องจ้า อย่างละกล่องจบ
มีข้าวไหมคะมีข้าวด้วย
ข้าวมีค่ะข้าวก็มีค่ะ
แน่โอ้ยแจ๋ว
มีโจ๊กไหมครับ
มี
มีอย่างนู้นจะเอาอย่างนี้
มีเป็นโจ๊กครับค่ะ
อ๋อ อะไรก็เป็นของผู้ชายอย่างเดียว
นู่นคือตรงนู้นใช่ปะ
มันเหมือน
เนี่ยแหละอย่างละกล่อง
งานละกล่อง
แต่ไม่พอว่ะพี่ผมว่านะ
เรามี
พี่ต้องเบิ้ลอันเนี้ยต้องมีเบิ้ล
เออเอาอันนี้
อัน
ชิม
สอง
นี้ต้องเบิ้ล
ก่อนชิมก่อน
ทำไมคุณไม่บอกว่าอร่อยทุกอย่าง
แกะแล้วชิมเลยจะได้รู้ว่าอันไหนเบิ้ลไม่เบิ้ล
แล้วถ้าเกิดไม่อร่อยไม่เอาอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
พี่โดนนะ
ถ้าไม่โดนก็เอากล่องเดียว
เออพี่
จับหมกป่าพี่เขาชักปืนยิง
เออ พี่เห็นไหมแหลมๆไหม
ชิม
อันนี้จ่ายตังค์ไหมคะ
ยัง
แล้วขอก็ยังคะ
พอแล้วค่ะ มีข้าวคลุกกะปิเหรอ
ข้าวคลุกกะปิเหรอ
อันนี้จริงๆไว้วางเบื่อหนูนะคะ
ใหม่ใหม่
โอ้โหกรอบเวอร์
เอาไม้มาเอาไม้มาเร็ว
กรอบตอแหล
เอาให้ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
อย่างละกล่องไข่พาวไว้สักสองกล่อง
เราบอกเขาของข้าวอะไรก็หน่อย
จริง
พี่ก็เอาไหม
ให้พี่ก๊อตเดินลุกหน้าไปก่อนเลยพี่ก๊อตไม่กินอ่ะ
เอาแล้วอันนี้ย่อยสลายที่ปีเนี่ยที่เขาใส่พยัญชนะเนี่ย
เป็นไงครับ กรอบ
กรอบไม่
กรอบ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 
เห็นไหมใส่ย่อยสลายที่ปี
ไอ้นี่มาย้อนถามเจ้าหน้าที่อุทยาน ไอ้นี่มันร้าย
ยังไง
พี่ก๊อตมันร้าย
อ้าวต้องใช้โครงกระดาษด้วย
มาย้อนถามเจ้าหน้าที่อุทยานได้ไงวะ
มันย้อนแสง
ใช่ถ่ายรูป
กรุณาดูสมาชิกด้วย
เละเทะกันไปหมด อันนี้ตอนนี้อยู่ที่ ช่องเย็นนะครับ มีร้านประกอบอาหารด้วย ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน มาดูห้องน้ำกันหน่อย มีซิงค์ล้างจานโห ทำดีเลยนะนี่ ห้องน้ำ โถฉี่โห โถชักโครกอย่างดีครับ
หมายถึงเขานะ
กับพี่
กำลังดี
สักถ้วยพี่ครับ เดี๋ยวมันจะทะลุลงไปไหมเนี่ย
ถ้าแกกินไปตอนนี้บอสแก
พุ่งทีเดียว
พุ่งเป็นพญานาคเลยครับ
ผมเคยขึ้นมาแล้วที่เนี่ย
แต่ช่วงนี้ไม่มีลมนะปกติลมนี่หรือว่าลมมันจะมาตอนเช้า
น่าจะตอนเช้า กี่องศา
เพราะว่าอย่างสุภาษิตคำว่าคำโบราณเขาว่าอะไรทำหลังบนนาคน
อะไร
ฮะทำนาบนหลังคน
เออ
ทำนาบนหลังควาย ยังเล่นมุกนะยังเล่น
เขาจะปิดเลย
เปิดปิด
ฮอสคุณ
นี่เขากลับหมดแล้ว
นั่นนะเขา
โอ้ยที่นี่สองจังหวัดนะเนี่ยคุณดูก่อน
เหรอ
กำแพงเพชรกับตากสิอยู่ระหว่างกลาง
โอ้โห
แดด จุดกลางระหว่าง ไปพี่ขึ้น
นี่แหละพี่นิดแล้วชิมมาแล้วเรียบร้อย พี่ชิดแล้วเรียบร้อย
โอ เคพี่ชี้เลย
เรียบร้อย